สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร เป็นราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่บนศาลากลางจังหวัดพิจิตร ชั้น 2 ถนนพิจิตรตะพานหิน ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริม พัฒนา พร้อมทั้งให้บริการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง โดยมีหน้าที่ความรับผิดชอบดังนี้ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ กฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อครองชีพ และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทุกประเภท ส่งเสริม เผยแพร่ และให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ให้แก่สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร ภายใต้การนำของนายจอมชัยรอดทัดทาน มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 47 ราย ประกอบไปด้วย ข้าราชการจำนวน 25 ราย พนักงานราชการจำนวน 16 ราย และลูกจ้างเหมาบริการจำนวน 6 ราย โครงสร้างองค์กรประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไปจำนวน 9 คน โดยมีนางสาวยดาวงทองเหลืองเป็นหัวหน้าฝ่าย กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 5 คน โดยมีนายกรองเกียรติเกษรทองเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์จำนวน 7 คน โดยมีนายธีรพงษ์ทรัพย์ธานินเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์จำนวน 6 คน โดยมีนางชุติมาศรีสังเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม กลุ่มตรวจการสหกรณ์จำนวน 5 คน โดยมีนางสาวสุชาดาชัยอำนาจเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1จำนวน 6 คน โดยมีนางสาวพนัชกรรักไทยวัฒนาเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2จำนวน 4 คน โดยมีนางสาวนันทกาจิ๋วอยู่เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์3จำนวน 4 คน โดยมีนางปรียาพรทักคุ้มเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม ปัจจุบันสหกรณ์จังหวัดพิจิตรกำกับดูแลส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งสิ้น 84 แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์จำนวน 42 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 42 แห่ง โดยสหกรณ์จำนวน 42 แห่งประกอบไปด้วย สหกรณ์ประเภทการเกษตรจำนวน 36 แห่ง สหกรณ์ประเภทออมทรัพย์จำนวน 4 แห่ง และสหกรณ์ประเภทบริการจำนวน 2 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน 42 แห่ง ประกอบไปด้วย กลุ่มเกษตรกรทำนาจำนวน 30 แห่ง กลุ่มเกษตรกรทำไร่จำนวน 1 แห่ง กลุ่มเกษตรกรทำสวนจำนวน 1 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์จำนวน 10 แห่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรมีกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 3 กลุ่ม แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบดังนี้ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 50 แห่ง ในพื้นที่ 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอสากเหล็ก อำเภอวังทรายพูน อำเภอโพประทับช้าง อำเภอสามง่าม และอำเภอวชิระบารมี กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 16 แห่ง ในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอบึงนาราง อำเภอโพทะเล และอำเภอบางมูลนาก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 ดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 18 แห่ง ในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอตะพานหิน อำเภอทับคล้อ และอำเภอดงเจริญ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ส่งเสริม พัฒนา พร้อมทั้งให้บริการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้มีแหล่งเงินทุนที่ใช้ในการดำเนินงาน มีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น และพิทักษ์รักษาสิทธิประโยชน์ เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ต่อไป